ศุภชัยแข้งรายที่ สี่ ถอนตัวทีมชาติไทย แอนโทนีฮัดสันเรียกวาลิชชูทอง แบ็คขวาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดเสียบแทนที่ โดยศุภชัยใจเด็ดครับ ลงเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไทยในเกมเมื่อวานนี้ที่อุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์ แต่เล่นไปได้เพียงแค่ประมาณ สิบ กว่านาที ก็มีจังหวะที่เจ้าตัวเทคตัวขึ้นโหม่งก่อนลงผิดท่าเข่าขวาลง และได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกหามเปลี่ยนตัวออกไป และก็ถอนตัวไปในที่สุด โดยทางด้านของแอนโทนีฮัดสันเลือกวาลิชชูทอง แบ็คขวาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่เคยร่วมงานกัน สมัยที่ฮัดสันนั้นคุมทัพกระต่ายแก้ว นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นนิโคลัสมิเคลสันโยกไปยืนแบ็คซ้าย แล้วก็แบ็คขวาเป็นสุพนันบุรีรัตน์ในเกมกับศรีลังกา นั่นหมายความว่าเราจะเหลือกองหน้าแค่ สาม คนเท่านั้นครับ ที่พร้อมลงเจอกับศรีลังกาในเกมวันที่ สิบแปด นี้ นั่นก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงมาแทนศุภชัยในเกมเมื่อวานนี้ จูซุนซับเบลที่หลายๆคนรอชมฟอร์ม แล้วก็ทางด้านของปรเมศอาจวิไลกองหน้าจากจูบิโลอิวตะต้องรอดูว่าแอนโทนีฮัดสันจะเลือกใครเป็นตัวจริงในเกมพบกับศรีลังกา